She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make it. Wash away my colors. Wash away my colors. Take me high and I'll sing. Oh, you make everything okay, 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 okay. We
วันนี้เราก็อยู่กับเกม Line Ranger อีกแล้วนะครับ โอเค มันก็มี แบบตัวใหม่ประจำเดือนมาเนาะนี่ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ก็จะเป็นมูนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง มูน นี่นะครับด็อกเตอร์เอเคอะไรเนี่ยครับมูน แล้วก็มีอะไรวะ อีเวนต์เพิ่มพลัง ranger ประจำเดือนนะครับ ก็จะเป็นพวก ตัวไอรอนมูน AK กลายพันธุ์เยลโล่สุดไฮโซแชมป์โลกสไตล์แล้วก็คอปเตอร์เรนะครับ แล้วก็จะเป็น special นะครับ สุ่ม GACHA โอเคนะก็เป็น สุ่ม GACHA นะครับแบบ300 ruby นะครับ300 ruby นี่นะครับก็จะได้10บวก2นะครับ แล้วก็รับรองได้7ดาวมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มสิบ แล้วนะครับ นี่ 22:10 นนะครับ เราก็จะมาลองเปิดกัน โอเคเลยก่อนที่จะเปิดนะ เดี๋ยวผมขอพูดอะไรแบบนิดนึงนะครับ ไอที่ไม่ได้ตอบไลน์นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นไลน์นะครับ เล่นแต่เฟซนะครับ ช่วงนี้ เฟซผมก็ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ก็ add มาได้นะครับ เพราะไลน์ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ถ้าไม่ได้ตอบก็อย่าพูดว่าหยิ่งเลยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นจริงๆนะครับ โอเคครับ มาเปิดกันดีกว่า ก็ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ เพราะเสียงมันดัง เดี๋ยวมันจะไม่ได้ มันจะรบกวนการได้ยินนะครับ ไปครับ เปิดกันเลย ปึ๊บ เอาละครับ ลุ้นนะครับ เราจะไม่กดข้ามนะครับ จะรอนะครับ รอ ลุ้นครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกโผล่มา จะดาว อู เทพประยุทธ์ เทพประยุทธ์ อู โอ้โห โอเคครับ ตัวต่อไปเลย มูนใส่หน้ากาก มูนใส่หน้ากาก ก็ถือว่าไม่ก็ถือว่าช่างแม่งเถอะนะ อย่างนั้นมันก็ต้องมี5ดาวมาอยู่แล้วแหละ ตัวต่อไปครับ ซอผู้ทรงเสน่ห์ ไอ้บ้าเอ้ย มาทำไมวะ master ไปหลายตัวแล้ว ตัวต่อไปครับ ตัวที่4แล้วมั้ง เจ้าหญิงอลิส ก็ยังถือว่า ฟรีอยู่นะ ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ5แล้วมั้งนะ ตัวที่4ใช่ป่ะ โอเค ตัวต่อไป AK 6ดาว แม่เจ้า นี่ครับไอเป็ดนะครับ AK ตัวต่อไปครับ นักพรตเจมนะครับ <laughs> เฮ้ยมีเป็น8ดาวจะมาทำไม ขอ7ดาวสักตัวหนึ่งนะขอมูลนะขอชื่นใจหน่อยนะมูลพระราชาเจม ก็ถือว่า ก็ยังไม่ใช่ตัวฟรีอยู่นะก็ยังดีเนาะตัวต่อไปครับ AT32D โอมเยดโด7ดาว2ตัว ดีใจดีใจเล็กๆนะครับแต่ต้องการตัว7ดาวมานะครับ ก็ยังถือว่าเหลือกี่ตัวนะ เหลือกี่ตัว นับสิเหลือกี่ตัว ไม่รู้นะครับนับไม่ทันนะครับไม่ได้นับนะครับก็ไปลุ้นกับตัวต่อไปครับ AK ซ้ำอีกแล้ว <laughs> ไอ้บ้าเฮ้ยมาซ้ำทำไมเนี่ย ตัวต่อไปเลยครับ ปะอับดุลลา มาสเตอร์แล้วนะ เฮ้ยตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ก็สาธุ ขอมูลเฮ้มูลส่งกระแสจิตหน่อย บ้าวฮิปฮอปมาทำไม โลต่อไปเลยครับอย่าเสียเวลา บาวเฮงเจียนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ดีอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูตัวเลยนะว่าเราได้ตัวอะไรกันมา โอ้ yes โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับตัวล่าสุดเราก็ได้ตัว7ดาวมา2ตัวนะครับ แล้วก็ได้ตัว5ดาวมา1 2 1 2 3ได้ตัว5ดาวมา3ตัวนะครับก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ มันคูณจริงนะครับเนี่ยคูณจริงนะครับ6ดาวออกเต็มเลยนะครับ แต่แม่งเป็น6ดาวตัวฟรีนะครับอิทซับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ